อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของคู่อันดับเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้นักเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วใช่ไหมคะ มีบางคนนะคะเขียนแค่ตรงนี้มาให้ครูเฉยๆ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้ก็คือจุดประสงค์ก็คืออยากให้นักเรียนลงจุดนะคะ ตามจุดที่คุณครูได้กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะอ่ะต่อไปคุณครูเฉลยให้ที่จุดลบสามศูนย์แล้วนะคะ ต่อไปจะมาดูจุดสามหก ตัวแรกของคู่อันดับคือแกน x ใช่ไหมลูก ตัวที่สองคือแกน y ถูกต้องไหมอ่ะมาดูว่า x เป็นสามอยู่ตรงไหน อยู่ในแนวแกนนอน x เป็นสามคือตรงไหนคะ คือจุดนี้ แล้ว y y เป็นหกล่ะ คือจุดไหน y อยู่ด้านบนหรือด้านล่าง อยู่ด้านบนใช่ไหมคะ จะเห็นว่าสังเกตว่าตัวเลขของคุณครูไม่ถึงหกใช่ไหมอ่า y เป็นอันนี้ห้าใช่ไหมคะ และอันนี้คือหกอ่าหกอยู่ตรงประมาณนี้นะคะ อ่า มันก็คือจุดเนี้ยที่คุณครูจะเขียน x เป็นสาม y เป็นหกนะคะ อ่า ครูจะลงจุดยังไง อ่า ก็วิธีการลง x เป็นสาม y เป็นหกเมื่อกี้อยู่ตรงไหน อืม นี่ และนักเรียนก็เขียนคู่อันดับสาม หก อ่ะ ตัวต่อไป x เป็นสี่ y เป็นลบสอง x เป็นสี่ y เป็นลบสอง x เป็นสี่ตรงไหน x เป็นสี่อยู่ตรงนี้ y เป็นลบสองล่ะ ลบสองอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ อ่า y ลบสองอยู่ตรงไหน อ่า จืด อ่า y เป็นลบสองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า มันก็คือจุดนี้ถูกต้องไหม อ่า โอเค มันก็คือจุดนี้ x เป็นสี่ y เป็นลบสอง เขียนคู่อันดับสี่ลบสอง ต่อไปคู่อันดับตัวต่อไป x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสาม x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ตรงไหน ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นอะไรลบสาม แสดงว่ามันลงใช่ไหมคะ จนถึง อ่า นี่คือลบสาม มันคือจุดนี้ถูกต้องไหม อ่า แล้วก็ใส่สิคะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสาม ลบหนึ่ง ลบสาม ต่อไปคู่อันดับตัวสุดท้ายก็คือ x เป็นลบห้า y เป็นลบสี่ x เป็นลบห้า x เป็นลบห้า ลบห้าอยู่ตรงไหน ลบห้าอยู่ตรงนี้ y เป็นลบสี่ใช่ไหมคะ ลบสี่ก็คือลงอยู่ด้านล่าง ลบสี่ฟืบ ลบห้าไปจนถึงลบสี่คือตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า มันคือจุดนี้ถูกต้องไหม อ่า แล้วก็ใส่ x เป็นลบสี่ เอ้ย x เป็นลบห้า y เป็นลบสี่ ลบห้า ลบสี่ อ่ะ จะเห็นว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมอืม โอเค ทีนี้เดี๋ยววันนี้ก็ยังจะอยู่ในเรื่องของการทบทวนคู่อันดับนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำ ก็คือ การจากรูปนะคะ ฟืบ วันนี้มีแบบฝึกหัดเพิ่มขึ้นมาให้สองข้อเนาะเบาๆให้นักเรียนอันนี้ลอกลงในสมุดเลยนะคะะมาดูข้อที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะข้อที่หนึ่ง จากรูปจงหาพิกัด P Q R S T U อ่ะมาดูตัวแรกจุด P จุด P อยู่ตรงไหนจุด P อยู่ตรงนี้ P อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ วิธีการอ่านค่าเราจะต้องอ่านค่า x ก่อนเสมอ P ตรงนี้แกน x คือแกนแนวนอน x เป็นอะไร x เป็นหนึ่ง y เป็นอะไร y เป็นหกก็คือคู่อันดับหนึ่ง หกต่อไปตัวที่สองคือตัว q ตัว q อยู่ตรงไหนตัว q อยู่ตรงนี้ มองเห็นชัดไหมตัว q อยู่ตรงนี้ตัวแปร x x ของเราเป็นลบหก y เป็นอะไร y เป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้น q ก็คือ นักเรียนเขียนต่อ q อ่ะคอมด้วยเครื่องหมายคอมมาแบบนี้เนาะ q แล้วก็ วงเล็บอย่างนี้ก็คือคู่อันดับอะไรคะ x เป็นอะไร x เป็นลบ หก y เป็น หนึ่งอ่าก็จะได้ q คู่อันดับ q เป็นแบบนี้นะคะต่อไปคู่อันดับตัวต่อไป r r อยู่ไหน r อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ มันเลยลบหกมา x เลยลบหกมาครึ่งหนึ่งก็คือลบ หกจุดห้า หรือเราจะเขียนเป็นอะไรนะ อ่ะเขียนคู่อันดับตรงนี้ก่อนแล้วกัน ลบ หกจุดห้า หรือจะเขียนเป็นลบหกแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป y y เป็นอะไร y y เป็นอะไรคะจุด r y ของเราติดลบเหมือนกันใช่ไหมคะลบอะไรลูกลบอะไรลบหกอ่าคอมมาลบหก ใส่วงเล็บ ลบหกใส่วงเล็บอ่ะ r เท่ากับ ลบหกเศษหนึ่งส่วนสองละกันจุดเอ้ยคอมมาแล้วก็ลบหกแบบนี้อ่ะพอที่จะทำได้ไหมเหลือ S T U เดี๋ยวให้นักเรียนทำ S T U นะคะส่ง ลอกกราฟตัวนี้ลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมานะคะเดี๋ยวเราจะ ได้เช็คว่าใครส่งบ้างนะคะหนึ่งชิ้นงานคือหนึ่งคะแนนแล้วก็จะมีการทดสอบเนาะ อ่ะทีนี้ต่อไป ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่สองก็คือจงเขียนกราฟของจุดต่อไปนี้พร้อมเขียนชื่อจุดและลากส่วนของขอ ลากส่วนของ เส้นตรงเชื่อมจุดต่างๆโดยเริ่มจากจุด A ไปตามลำดับนะคะจากอักษร ถึงจุด Z แล้วลากส่วนของเส้นตรงจากจุด Z กลับไปยังจุด A ก่อนอื่น นักเรียนก็ลงจุด A ก่อนอ่ะมาดูจุด A อ่ะวิธีการนะคะ นักเรียนเขียนกราฟลอกกราฟเหมือนของคุณครูเลยก็ได้เนาะเพื่อที่จะให้ง่ายแล้วก็สะดวกเขียนกราฟแบบนี้ ก็คือแบ่งเป็นอันนี้คือหนึ่งหน้ากระดาษเลยอ่ะลงแล้วก็ระยะห่างเท่ากันอ่ะมาดูจุด A ก่อน เดี๋ยวคุณครูลงจุด A ให้ดูนะคะ จุด A x เป็นอะไร แกนแนวนอนคือแกนอะไรคะ แนวนอนคือแกน x อ่ะเขียนไว้อย่างนี้เลย แนวตั้งคือแกน y อ่ะมาดูจุด A จุด A ของเราเป็น x เป็นสี่อ้าวคุณครูยังไม่ได้ลงจุดอันนี้ให้อ่าวิธีการง่ายๆก็คือ ตารางละหนึ่งละกันเนาะหนึ่งวิธีการเขียนอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ หนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ด ลบแปดลบเก้าลบสิบ ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองวิธีการเขียนถ้าเกิดว่าจะไม่ให้ตัวเลขมันดูรกรุงรังเกินไป นักเรียนจะข้ามทีละสองทีละสามหรือห้าก็ได้อันนี้คุณครูเอาห้าแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใส่ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็สิบใช่ไหมคะอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้เป็นสิบฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นลบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลบห้าลบห้าคือจุดนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือลบสิบอ่าเพื่อที่จะให้ตัวเลขมันไม่ดูรกเกินไปเนาะอ่าเขียนอันนี้แล้วกันโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือลบห้าเอาเฟเมื่อนักเรียนได้ระยะทางระยะของจุดแกนของแกน x กับแกน y แล้วแบ่งที่เป็นเท่าๆกันนะคะ แบ่งออกเท่าส่วนเท่าๆกัน แล้วนักเรียนก็มาลงจุดเลย A อยู่ที่จุดสี่ x เป็นสี่ y เป็นหนึ่ง x เป็นสี่อยู่ตรงไหนอ่ะ x เป็นสี่อ่ะ x เป็นสี่ตรงนี้ x เป็นสี่นะ x เป็นสี่ตรงนี้ อันนี้คือ x เป็นสี่ y เป็นหนึ่งล่ะ ขึ้นบนหรือลงล่าง ขึ้นข้างบนใช่ไหม ขึ้นข้างบนไปที่หนึ่งอ่ะ มันก็คือจุดนี้ อันนี้คือจุด A คุณครูก็เขียน ใส่จุด A อ่ะจุด A ไว้ เขียนคู่อันดับไว้ด้วยเนาะเผื่อเพื่อที่จะไม่ลืมเขียนคู่อันดับไว้ด้วย A คือ คู่อันดับ C หนึ่ง ต่อไปจุดต่อไปคือจุด B จุด B คือคู่อันดับ หก สอง คู่อันดับ x เป็นหก y เป็นสอง x เป็นหกอยู่ตรงไหน x เป็นหกก็คืออยู่ตรงนี้ x เป็นหก y เป็นสองขึ้นไป ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะ ขึ้นไปสอง x เป็นหกขึ้นไปสองอยู่ตรงนี้อ่าโอเคก็เขียนจุด B x เป็นหก อันนี้คือจุด B หก สอง ต่อไป C x เป็นเจ็ด x เป็นเจ็ด y เป็นห้า เจ็ดอยู่ตรงไหนห้า ห้า หกและเจ็ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะต่อไป y เป็น ห้าอ่ะขึ้นหรือล่างขึ้นหรือลงขึ้นใช่ไหมคะนักเรียนก็นับช่องอันนี้ไปเลยเนื่องจากว่าเราแบ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ อะไรคะ เจ็ด ห้าอ่า นั่นคือเจ็ด ห้าใช่ไหมคะอ่าโอเค โอเคเนาะคุณครูทำตัวอย่างให้ดูแค่สามจุดและก็ให้นักเรียนลองไปลงเองเมื่อนักเรียนลงครบถึง Z เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องลากจากจุด Z ไล่มาจาก Z มา Y มา X มา W แล้วก็มา V แล้วเรามาดูกันว่ารูปภาพที่นักเรียนได้นั่นคือรูปอะไรอ่ะคาบนี้สำหรับคาบนี้ฝาก สองข้อนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะแล้วอย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะ